ครับก็กลับมาพบกับผมอีกนะครับ ในเบื้องหลังของ GAMFO ครับ อ่าครับ วันนี้เราจะมาพบกับไอทีมงานของเรานะครับ จะมาดูว่ามีใครบ้างนะครับ ทีมงานของเรา ครับ อ่า คนแรกนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อเอค่ะ
อ่าไอคุณมีหน้าที่อะไรครับ ในกองถ่ายกองนี้ครับ
มี <laughs> มีหน้าที่ มีทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างที่ทุกคนใช้ค่ะ
ทำทุกอย่างอ๋อครับครับ อ่า คนต่อไปนะครับ ครับ อ่า ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ บอมแบมค่ะ
อ่า มีหน้าที่อะไรในกองถ่ายนี้ครับ
อ๋อ เล่นเฟซค่ะ
อ๋อเช็ค เช็ค เฟซบุ๊ก เช็คเรตติ้งครับ เช็คเรตติ้ง อ่า อ่าแล้วอ่า นี่ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุค่ะ
นุก อ่า มีหน้าที่อะไรครับ อ๋อ นอนกินลำกิน อ๋อ ครับครับ ไม่กลัวนะครับ อ่า คนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อก้อยค่ะ
โอ้ เมื่อกี้ลืมชื่อตัวเองนะครับ ตอนเป็นตอบช้าจัง
ไม่ค่ะ
ทำอะไรอยู่นะครับ อ่า
เล่นโทรศัพท์ค่ะ
โอ้เล่นโทรศัพท์ อ๋อ มีหน้าที่อะไรครับในกองถ่ายกองนี้
ค่ะ เก็บกวาดเช็ดถูกินค่ะ
เก็บกวาดเช็ดถู แล้วก็กินครับ
กินค่ะ
ขอบคุณมากครับ และนี่นะครับสวัสดีครับ อ่าได้โปรดหันหน้ามาทางนี้นะครับ
เฮ็ดซองข้าวหลามแห้งเนอะ
<laughs> อะไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ชื่ออะไรครับ
ค่ะฝนค่ะ
อ่าฝนนะครับ
มีหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน
ซักผ้า
ครับอ่าเมื่อกี้ก็เพิ่งซักให้พวกผมไป
อ่า
<laughs> นี่นะครับ อ่า อ่าทำอะไรอยู่ครับ อ่ามาครับ ไอครับครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่ออ๋องครับ
ครับ ไอคุณมีหน้าที่อะไรครับ ใน GAMFO ครับ
เป็นพระเอกหนังครับ
พระเอกหนังครับโอ้
ครับ
พระเอกหนังหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราดูมุมข้างเขาครับ เราจะไม่เห็นดัง เราจะไม่เห็นจมูกเขานะครับคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเล่นเฟซบุ๊กครับ
โอ้เล่น เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก หาใครล่ะครับ
เออในใจนี่แหละ
อ๋อในใจนะ อ๋อผมไม่กลัวนะครับอ๋อนี่ครับ เราเจอตัวเอกของเราแล้ว นี่ครับ โอ้โหดูจาก acting ของเขาแล้วสุดยอดเลยครับ ตัวโกงครับ
แหม่งเอ้ย
อ๋อพูดเล่นครับ อ่าครับ
My name is Franz.
ฟัน
Oh, uh, yes.
อ้าว
Uh, ตำแหน่ง before เอ่อ
อ่า เก็บกวดครับ
Convoy.
คอนวอย อ่า นี่กวนตีนแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแก๊ปครับ
อ่าครับ แกเป็นอะไรในของ GAMFO ครับ
ขัดส้วมครับ
ขัดส้วม นี่นะครับหน้าตาของคนขัดส้วมครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้ก็รอได้ครึ่งส้นผมนิดนึง คุณไม่มีทางเห็นหน้าผมหรอกครับเพราะผมเป็นคนถ่าย
ขี้คุก ขี้คุกขี้คุกขี้คุก
นี่สวัสดีครับ
ขี้คุก
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ขี้คุก
ที่หนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งครับเอ่ออย่าเพิ่งครับเงียบๆหุบปากไปก่อนนะครับ
ขี้คุก
ครับชื่อหนึ่งครับไอ้หนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ครับ นั่งเล่นครับ
โอ้นั่งเล่นนั่งเล่นแล้วนี่มันอะไรครับ
กระดาษครับ
แม่ครับผมถามถึงกางเกงครับ โอ้กางเกงสวยนะครับ
ก็สวยครับ
ของใครครับ โอ้กางเกงสวยมากเลย
ไม่บอก
โอ้คุณมีหน้าที่อะไรครับใน GAMFO โปรดักชั่นนี้ครับ
ตัดผมครับ
ตัดผม
ครับ
ไหนครับไหนไหนดูทรงผม
ดูดูมันตัดให้ผมครับดูผมตัดให้มันครับอย่างที่ครับ
โหสุดยอด โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้
อันนี้
แก๊ปเป็นคนตัดให้ใช่ไหมครับ
ครับดูดูผมตัดให้มันครับดูผมตัดให้มันครับ
โอ้ไหนครับยังหันหันข้างนะหันข้างครับโอ้สุดยอดครับไหนแก๊ปครับ <laughs> โอ้สุดยอดแล้วอ่ามาคุณดูคนนี้ดีกว่าสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
คุยโทรศัพท์ค่ะ
โอ้คุยกับผัวโอ้ยพูดเล่นนะครับ
คุยกับเพื่อนค่ะ
<laughs> ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อแป้ง
ทำไมต้องกระแดะด้วยอ่ะ
<laughs> เอ้ย
ไม่ไม่ทำ
แป้งทำอะไรอยู่ครับ
เอาคุยโทรศัพท์ค่ะ แต่ว่า
เอา
หน้าที่ใน GAMFO ก็เป็นขี้ข้าค่ะ
ขี้ข้าอ๋อครับครับ
เป็นขี้ข้า
อ๋องั้น
แล้วก็จะฆ่าขี้เลยค่ะ
โอ้ไม่ค่าขี้โอ้ครับผมว่ารีบออกจากนี้กันดีกว่าครับแม่กลัวบ้าทั้งกองครับไปดีกว่าครับงั้นจบการรายงานแค่นี้ครับบ๊ายบาย